ครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่หก มกราคมหกห้าครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายโคมแม่ลูกนะครับราคาย่อมเยานะครับ ราคาตามแสนนะครับเป็นลูกตัวแม่นะครับเด้อนะครับ ลูกตัวแม่บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกครับผมนะครับ บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูก ลูกเขาเป็นตัวเยอะตัวโอ้สิสูงก็แม่หลายครับผมสำหรับลูกเขานี่ครับผม เพราะว่าควายตัวน้อยๆนี่ส่งลูกนี่ ผมก็เห็นมาหลายโคมแล้วครับผมส่งลูกนี่โอ้ย แต่สำหรับอีนางตัวนี้ผมว่าสิไปก็แม่หลายครับผมนี่ เพราะว่าหน่วยก้านมันดีนะครับแข้งแข้งขาดีครับผม แข้งขาดี สูงโขกโยกใกล้สิท่อแม่แหละครับผมนี่ ขนาดควายสองเดือนครับผมสองเดือนก็กลัวนี่แหละครับผมนะครับ ส่วนแม่ของเขานี่สูงวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ประมาณร้อยสามสิบนี่แหละครับผมนะครับ ประมาณร้อยสามสิบเป็นควายลูกแรกครับผม ควายลูกแรกนะครับเด้อแม่เขานี่นะครับท้องว่างบ่ให้แม่ ท้องว่างเด้อครับสถานะของเขานี่ท้องว่าง หรืออาจสิติดก็บ่จักล่ะครับผมเพราะว่าควายอยู่หันมันมันเป็นมีควายพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ ของลูกชายของเบิ่มพันล้านนะครับ ก็ นี่แหละครับก็มามากับโคมนี่แหละครับผมนะครับ ก็บ่แน่นอนว่า ท้องนี่เขาสิติดหรือเปล่านะครับถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปนั้นถ้าติดก็เป็นดีของผู้นั้นนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวบ่บ่ได้ว่าควายเจ้าของท้องนะครับเว้า เว้าเรื่องว่านี่ เรื่องท้องนี่ก็คือว่าสถานะของเขาท้องว่างนะครับ ถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไป กันมันมีท้องก็เป็นให้เป็นกำไรของผู้นั้นแหละครับผมนะครับ เอานะครับเว้ามาพอสมควรแล้วนะครับ วิทย์ภูเขียวสิใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สำหรับควายโคมนี้นะครับ แม่สูงร้อยประมาณสามสิบ สามสิบครับผม สามสิบบวกลบนะครับ ประมาณนี้ครับผมนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงสามสิบนี่เด้อครับผมเด้อนะครับ วิทย์ภูเขียวบ่ได้ละว่าระบุว่าความสูงเท่าใดเพราะว่าเมื่อนี้วิทย์ภูเขียวบ่ได้เอาตลับเมตรมานำครับผม นะครับ พร้อมลูกสาวครับผม พร้อมลูกสาวโตเยอะๆงามๆนี่ขาแข้งขายาวๆครับผมนะครับ สิไปก็แม่หลายอยู่ครับผมนี่ ส่วนลูกสาวเขานี่ นี่ครับผมนะครับ ควายราคาตามแสนนะครับ ผู้มีทุนหน่อยพ่อเสื้อพ่อเลี้ยงครับผมนะครับ สำหรับควายโคมนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคานะครับ แปดหมื่นบาทครับผมนะครับแปดหมื่นบาท สำหรับผู้สนใจในสินค้าเฮาแรกก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่นะครับ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ อ่ะนะครับถ้าผู้ใดเห็นสินค้าแล้วพอใจแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับเด้อนะครับ ควายโคมนี่ราคาตามแสนครับผม หลักหมื่นพ่อเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นควายสาวทองแรก ควายลูกแรกครับผมนะครับ เขายังสิสูงไปอีกหลายอยู่นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมจึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แข้งขาดีลูกสาว เป็นตัวเยอะตัวสูงครับผม